สวัสดีครับ วันนี้เราก็ มาดูถึงความแตกต่างนะครับของการทำสนามฟุตบอลหญ้าเทียมนะครับ กลางแจ้งและในร่มนะครับ ว่ามันมีความแตกต่างกันยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ เราจะใช้ขนาด 22 คูณ 42 เมตรเนี่ยนะครับเป็นหลัก อันนี้พูดเฉพาะในส่วนของสนามฟุตบอลนะครับ ไม่ได้พูดถึงเรื่องของ คลับเฮาส์หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ เพราะว่าถ้ารวมถึงพวกคลับเฮาส์ด้วยอะไรด้วยเนี่ยนะครับ มันจะรวมไม่ได้เพราะว่าคลับเฮาส์เนี่ย แต่ละคนนะครับอยากได้ไม่เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ท่านก็เอาตัวนี้เป็นหลัก แล้วก็เอา cost ต้นทุนของเรื่องการทำคลับเฮาส์เรื่องของสาธารณูปโภคอะไรมาใส่นะครับ ท่านก็จะ ขยับตัวเลขนะครับ ขยับเดือนนะครับที่จะ คือระยะเวลาการคืนทุนนะครับ คราวนี้ เรามาดูนะครับ การทำสนามฟุตบอลหญ้าเทียม อันนี้ผมพูดถึงทั้งระบบพร้อมเปิดนะครับ พร้อมเปิดได้เลย พร้อมรับลูกค้าได้เลย ไม่รวม clearing พื้นที่นะครับ ไม่รวม clearing พื้นที่ ไม่รวมถมพื้นที่ นะครับ แล้ว ตัว สนามกลางแจ้งนะครับ อันนี้ก็คือที่บอกว่าไม่รวมไปแล้วเนี่ย ประมาณ1.5 ล้านนะครับ อันนี้ก็พร้อมเตะได้เลยนะครับ ส่วนในร่มเนี่ยนะครับ มันจะบวกเรื่องของหญ้าเทียมนะครับ ชั้นพื้นฐานพร้อมเตะเหมือนกันนะครับ แล้วก็ หลังคานะครับ หลังคาโครงสร้างหลังคาทั้งหมดนะครับ ไฟตะข่ายนะครับ ทุกอย่างรวมอยู่หมดเรียบร้อยแล้วเนี่ยอยู่ประมาณ3.5 ล้าน นะครับ มาดูระยะเวลาการก่อสร้าง ระยะเวลาการก่อสร้างเนี่ยนะครับ ถ้าเป็นสนามกลางแจ้ง อันนี้พูดถึงว่าไม่ติดฝนนะทั้งสองอย่างนะครับ ไม่ติดฝนไม่ติดอุปสรรคเรื่องฝนนะครับ ก็ สนามกลางแจ้งก็อยู่ประมาณ 3 เดือนนะครับ สนามที่มีในร่มเนี่ยที่มีหลังคาเนี่ย ก็อยู่ประมาณ 6 เดือนนะครับ นะครับ ระยะเวลาคืนทุนอันนี้มาไล่ดูนะครับ เราคิดชั่วโมงละ 800 บาทนะครับ เป็นเรท กลางๆนะครับ ขึ้นอยู่กับพื้นที่นะครับ อันนี้ผมบอกไม่ได้แต่ว่าผมเอามาเป็นเรทกลางๆนะครับ แล้วก็เปิดไฟไม่เปิดไฟเนี่ยอาจจะเพิ่มไปเป็น 900 1,000นะครับ แต่ว่าผมใช้เรท กลางๆก่อนนะครับที่ 800นะฮะ800 เราคิดง่ายๆนะครับ ถ้าเป็นสนาม กลางแจ้งนะครับ ผมตีให้ต่ำๆเลยชั่วโมง 3 ชั่วโมงต่อวันนะครับ 3 ชั่วโมงต่อวันก็ได้ประมาณ 2,400 ต่อวันนะครับ แล้วถ้าเป็นในร่มนะครับ ผมให้ 5 ชั่วโมงต่อวัน 5 ชั่วโมงต่อวันมายังไง นะครับ มีท่านผู้ชมอาจจะถามว่า เอ้ย วันจันทร์ถึงศุกร์อ่ะเขาทำงานกันเขาก็มาเตะช่วงเย็นๆ มันจะได้ 5 ชั่วโมงได้ไง ผมตีให้ว่าคนที่ทำหลังคามองถึงเรื่องของ วันหยุดนะครับ ที่สามารถเตะได้ทั้งวันเด็กๆก็มาเตะตอนเช้าได้ทำ academy ช่วงเช้ากลางวันนะครับ แดดไม่ร้อนนะครับ รับคนนะครับที่หยุดงานนะครับ วันหยุดนะครับ รับช่วงที่ฝนตกนะครับ 3 เดือนเนี่ยนะครับ บางครั้ง กลางแจ้งเนี่ยคนพอฝนตกแล้วก็ไม่อยากมานะครับแต่ในร่มเนี่ยบางครั้งมาแล้วก็ยังเล่นได้เพราะว่าไม่เปียกฝนนะครับฝนตกปรอยๆอะไรประมาณนี้นะครับผมก็เลยตีว่าผมให้5ชั่วโมงต่อวันเลยนะครับในราคาเดียวกันนะที่800 บาท นะครับส่วนมากที่ผม สัมผัสมาเนี่ย ส่วนมากราคากลางแจ้งกันในร่มไม่ต่างกันนะครับ ต่อเดือนนะครับต่อเดือนเนี่ย ก็ รายได้ต่อเดือนก็ประมาณ 72,000 นะครับ 72,000 นะครับอันนี้ยังไม่หักต้องบอกก่อนนะครับว่ายังไม่ได้หักค่าใช้จ่าย นะครับเอาตัวเลขที่ยังไม่ได้หักค่าใช้จ่ายมาให้ดูว่ามันมีความแตกต่างกันยังไงถ้าหักค่าใช้จ่าย เช่นจ้างคนงาน1คนจ้างคนงาน2คนก็ใส่เป็นคอต้นทุนมาถูกไหมครับบวกกับ ลบไปจากรายได้ที่รับนะครับแต่อันนี้ผมยังไม่ได้ลบนะครับผมยังไม่ได้ลบเพราะว่า มันจะมีเรื่องของรายรับอย่างอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็ยังไม่ได้ลบนะครับผมจะให้ดูเป็น พื้นฐานก่อนนะครับอันนี้ต้องบอกว่า มันเป็นพื้นฐานที่สามารถจะขยาย นะครับขยายไปส่วนที่เป็น ส่วนใหญ่ได้ นะครับเอาอย่างนี้นะครับ ก็ จะได้ถ้าเป็นในร่มเนี่ยนะครับผมตี5ชั่วโมงก็ชั่วโมงละ800นะครับ คิดเป็นวันก็ได้วันละ 4,000 นะครับเดือนละ 120,000 บาทนะครับ คราวนี้ ไอตัว20กับ29นี่มาจากไหนก็คือผมเอาตัว ต้นทุนนะครับต้นทุน 1.5 ล้านเนี่ยนะครับ หารด้วย 72,000 นะครับมันก็จะออกมาเป็นเดือนนะครับ ก็คือ ในสนามกลางแจ้งเนี่ยมันก็จะคืนทุนประมาณ20เดือนนะครับอันนี้คิดคร่าวๆคิดเบื้องต้นเฉพาะเรื่องสนามก่อนนะครับเดี๋ยวเรื่องอย่างอื่นรายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันทีหลังนะครับ ส่วนสนามในร่มนะครับ อัตราการคืนทุนเนี่ยนะครับที่มีหลังคาเนี่ยนะครับ อัตราการคืนทุนเนี่ยประมาณ29เดือนนะครับประมาณ29ถึง30เดือนนะครับ อันนี้นะครับเป็นเรท ทั่วๆไปนะครับเป็นเรททั่วๆไปที่ เขาเรียกว่า ยังไม่ได้หักค่าใช้จ่ายนะครับถ้าหักค่าใช้จ่ายแล้วตัวเลขมันอาจจะตัวเลขการคืนทุนมันอาจจะเพิ่มขึ้น นะครับแต่ว่าถ้ามองภาพรวม นะครับ มันก็จะมีเรื่องของขายสินค้านะครับขายน้ำขายของกิน ในสนามเนี่ยมาเป็นรายรับได้อีกนะครับ แล้วก็มีรายจ่ายขึ้นมาก็อาจจะมีค่าน้ำค่าไฟอะไรอย่างเงี้ยนะครับอันนี้เดี๋ยวขึ้นไปคุยรายละเอียดกันในเรื่องของ ภาพรวมทั้งหมดนะครับซึ่งผมเคยทำคลิปไปแล้วเหมือนกันนะครับแต่อันนี้นะครับผมเอามาเฉพาะตัวสนามเลยนะครับ ไอตัวสนามนะครับว่า1สนามมันจะคืนทุนได้เท่าไหร่นะครับ ต่อชั่วโมงเป็นยังไงนะครับท่านบอกว่า5ชั่วโมงมันอาจจะมากไปต่อวันนะครับ ท่านก็ลดลงมาเหลือ4ชั่วโมง3ชั่วโมงก็ได้นะครับก็เรามาไล่ดูนะครับ แต่ว่าตัวเลขการคืนทุนมันก็จะมากขึ้นนะครับ มากขึ้น อันนี้ผมเฉลี่ย ในส่วนของ ที่สนามกลางแจ้งนะครับยังไม่สามารถที่จะรับงานได้นะครับเช่นช่วงกลางวันช่วงวันหยุดที่ผมบอกฝนตกหนักๆอะไรเงี้ยหรือว่า ในช่วงที่ฝนชุกๆหน่อยอะไรเงี้ยนะครับ ก็ ผมเฉลี่ยให้นะครับแต่ว่ามันตัวเลขมันสามารถที่จะ ขยับได้นะครับมันสามารถที่จะขยับได้นะครับ ก็ลองพิจารณาดูครับ แล้วก็ตัวเลข24คูณ44นะครับ ท่านบอกว่าเอ๊ะทำไมหลังคาต้องเป็น24คูณ44นะครับ คือ24คูณ44เนี่ยนะครับผมเอาตัวเลขหญ้าเทียมบวกกับหลังคาเนี่ย นะครับ ตัวเลขมันอาจจะมีการคลาดเคลื่อนบ้างนะครับแต่ว่าไอ้หลังคาเนี่ย เขาคิดตามชายหลังคานะครับเขาไม่ได้คิดเหมือนสนามฟุตบอลหญ้าเทียมเพราะว่าสนามฟุตบอลหญ้าเทียมมันมีกรอบถูกไหมครับแต่ว่า หลังคาเนี่ยมันต้องคุมสนามฟุตบอลหญ้าเทียมอีกครั้งหนึ่งเพราะฉะนั้น พื้นที่มันเลยมากขึ้น นะครับ มีข้อสงสัยนะครับหรือว่า อยากให้ทำคลิปเรื่องไหนนะครับบอกเข้ามาได้นะครับเขียนไว้ใต้คอมเมนต์นะครับทุกช่องทาง เดี๋ยวผมจะมาตอบให้นะครับผม ยังไงก็ลองดูนะครับท่านที่จะทำสนามฟุตบอลหญ้าเทียมตอนนี้สนามฟุตบอลหญ้าเทียมเยอะไหมเยอะครับ แต่มีโอกาสไหมมันก็ยังมีโอกาสอยู่นะครับมันก็ยังมีโอกาสอยู่ที่จะ ทำรายได้นะครับเพราะว่าสนามกีฬาเนี่ย เป็นเรื่องของสุขภาพนะครับ แล้วเทรนหลังโควิดรับรองได้เรื่องสุขภาพมาแรงแน่นะครับเพราะว่าคนที่แข็งแรงนะครับจะดูหลังจากที่ผ่านสถิติที่ผ่านมานะครับคือคนที่แข็งแรงส่วนมากจะ ปลอดภัยนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องของสุขภาพเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับ แล้วสนามฟุตบอลหญ้าเทียมก็ยังเป็น ปัจจัยแรกๆนะครับสำหรับท่านชายที่อยากออกกำลังกายนะครับพบปะเพื่อนฝูง นะครับคุยกันนะครับ แล้วก็มาออกกำลังกาย นะครับอันนี้ผมบอกเลยว่ายังไปได้อีกไกลนะครับในเรื่องของ ธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพนะครับอย่างไรก็ดีนะครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ